สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กในคืนที่ผ่านมา ปรับตัวลงอย่างหนัก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวที่รุนแรงที่สุดในรอบ เก้า เดือน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้า ที่กำลังกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกนั้น จะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกส่งผลให้หุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ อย่างหุ้นกลุ่มสายการบินและกลุ่มโรงแรม ปรับตัวลงอย่างหนักค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่มพลังงาน ปรับตัวลงอย่างหนักหลังจากราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นในกลุ่มธนาคารก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกัน เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนในคืนที่ผ่านมา โดยหุ้น Goldman Sachs ปรับตัวลง สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ หุ้น Bank of America ปรับตัวลง สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหุ้น เจ พี Morgan ปรับตัวลง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปิดลดลง สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลดลง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ปรับตัวลงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับตัวลงมากที่สุดในรอบ เก้า เดือน เนื่องจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า ที่อาจจะชะลอการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก โดยดัชนีสต็อก หกร้อย ปรับตัวลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลง สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี แด็ก ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลง สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวลง สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เป็นที่น่าจับตามองถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศอังกฤษ โดยสื่อเรียกกันว่าวันแห่งเสรีภาพ หลังรัฐบาลอังกฤษตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศ แม้จำนวนผู้ติดเชื้อจะยังคงปรับตัวสูงขึ้นก็ตาม โดยการยกเลิกนั้นรวมถึงการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าการดำเนินการของอังกฤษน่าติดตาม เพราะอาจเป็นการปูทางให้ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ หรืออาจกลายเป็นสัญญาณเตือนว่าประเทศที่ได้รับการฉีดวัคซีนในอัตราที่สูงแล้ว ยังคงเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดต่อไปอีกนานค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ส่วนใหญ่ดัชนีปิดในแดนลบ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวลง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงเป็นวันที่สี่ติดต่อกัน จากจำนวนผู้ติดเชื้อในกรุงโตเกียวที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง ศูนย์จุ จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ จากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โดยเป็นการปรับตัวลดลงนำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราที่ปรับตัวลง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศ จากความกังวลต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้า ขณะที่ในประเทศถูกกดดันจากการยกระดับล็อกดาวน์ที่เข้มข้นขึ้น เพื่อสกัดการแพร่ระบาดของไวรัสค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากกลุ่มประเทศ โอเปก และ โอเปก พลัส มีมติปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน รวมทั้งความกังวลที่ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงจากแรงเทขายในช่วงท้ายสัปดาห์ นำโดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ จากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของเศรษฐกิจ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และความเสี่ยงด้านกฎเกณฑ์จากภาครัฐ เพื่อป้องกันปัญหาการผูกขาดและการควบรวมกิจการที่ไม่เป็นธรรม โดยในระหว่างสัปดาห์ สหรัฐมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปของเดือนมิถุนายน ออกมา ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ขณะที่ประธานเฟดยังยืนยันว่าจะดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อนับเป็นความเสี่ยงที่ยังไม่สามารถมองข้ามได้ค่ะ ในขณะที่หุ้นในฝั่งเอเชียก็มีการฟื้นตัวขึ้น หลังได้รับแรงกดดันต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ ตอบรับกับการประกาศการอัดฉีดสภาพคล่อง และการลดสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ อีกทั้งตัวเลขการส่งออกที่ออกมาสะท้อนว่า อุปสงค์จากต่างประเทศยังขยายตัวได้ดีค่ะ โดยเรายังคงมุมมองลักษณะเดียวกับสัปดาห์ก่อนหน้า ในเรื่องของความเป็นไปได้ของการปรับฐานของตลาดหุ้น จากปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างที่ยังคงกดดันอย่างต่อเนื่อง โดยแม้เรามองว่าในระยะข้างหน้า ตราสารทุนจะยังให้ผลตอบแทนที่โดดเด่น แต่ในระยะสั้นอาจต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น โดยให้หาจังหวะทยอยสะสมกองทุนที่ให้ผลตอบแทนได้อย่างโดดเด่นในระยะยาว ได้แก่กองทุนเปิดวัน ยู จี จี และอาจปรับพอร์ตโฟลิโอบางส่วน ไปยังหุ้นในกลุ่มวัฏจักร กับกองทุนเปิด Principal G Brand ขณะที่กองทุนเทคโนโลยีของจีน เช่นกองทุน Principal ซี เอช Tech ที่แม้จะถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง แต่ระดับมูลค่าในปัจจุบันเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้น โดยในฝั่งเอเชียยังแนะนำให้คงสัดส่วน และชะลอการลงทุนในหุ้นเวียดนาม เพื่อรอดูทิศทางในอนาคตค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ